เหมาะเหียนล้ำเจ้า เอฟ ซี พอนี่เหรอ ตึงต้นตึงก่อ หัวใหญ่ขนาดเจ้า สับปะรดเจ้า นับแล้วนี่ โอ้ ที่ออกหน่วยนี่ เป็นหกเจ็ดสิบปุ่นน่ะนะ อืม เนี่ย โอ้ ประเพณีเดือนเก้านี่ตันได้ถวายครูบาอาจารย์อยู่เนอะ นี่ พอเนาะ ไปต้องปุ้นเนาะ โอ้ เหมาะเหมาะขนาดเจ้า เอฟ ซี วันนี้เหรอ เจ้าปลูกไว้ในไร่ในสวน หมออี้เขาก็ได้กินนะเจ้าเนาะ ของมัก นี่เขาก็ไม่ต้องไปซื้อละ ถ้าซื้อมาถึงหน้านั้นมานี่ผลไม้ก็แป้งนะเจ้าฤดูกาล อ่า เปิ้นไหว้ครูบาอาจารย์กัน อ่า เดือนแปดเดือนเก้าอีนะเจ้าประเพณีดอกพอเนี้ย โอ้ เหมาะเห็นล้ำ ปัดโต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  พอเนี้ยพอเนี้ยพอเนี้ย เนาะเนี่ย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  เอฟ ซี พอเนี้ย เอา ตึงก่อตึงต้นมันใหญ่ขนาด ฮัตโตโหพอเนี้ย นี่นี่นี่ เอานี่สับปะรดพันธุ์ดี นี่นะเจ้า พันธุ์นี้นี่ถ้าเอาหักหัวมันแล้วเราจะต้องเอาเจื้อมันแถมนะเจ้าถ้าหักหัวมันออกนี่เราก็เอายอดมันนี่นะเจ้าเราเอาแป่งเจื้อได้นะเจ้าเนาะ พันธุ์ดีๆทั้งนั้นนะเจ้าทิพวรรณ จันทร์สวยเอามาปลูกนะเจ้าเนาะ อืมพอนี่เนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ นี่นี่ เหมาะเหียล้ำนะเจ้าเนาะ จะได้ถวายพระจะได้ถวายครูบาอาจารย์แล้วเด้อ ปีนี้ กูปลูกลูกฝังผลไม้นะเจ้าเนาะ มีในสวนนี่ละเจ้า นี่ ลองกองแต่ว่าลองกองนี่จะตานบ่ตานบ่ฮู้เด้อ นี่อันนี้ อันนี้เหรอ อันนี้ถ่ายก็บ่ค่อยนะเจ้า เอฟ ซี นี่เข้าหาแต่ก็บ่ได้เจ้า เพราะว่ามันมันวัก <laughs> ถ้าจะปลูกทีไปหน่อยเนี่ยนะเจ้าเนาะ ทิพวรรณ จันทร์สวยถ้าจะปลูกทีไปหน่อยเนี่ย เวลาฝนตกนะเจ้าเนาะ ก็ แค่เอาเสียมนะเจ้ามาเจาะมาเจาะ เอาจ้ำบ่ได้จ้ำขี้ดินมันก็เป็นแล้วนะเจ้า เอฟ ซี เนี่ยมันปลูกง่ายง่ายนะเจ้า นี่ นี่เราก็ได้ สับปะรด หน่วยงามๆเหมาะๆหลวงๆ เราไม่ต้องได้ไปซื้อแล้วนะเจ้าถ้าไปซื้อในป่าโถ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  หลายร้อยนะเจ้าเนาะ นับได้ก็เป็นปันเหมือนกั๋นเน่อ เวลาทิพวรรณ จันทร์สวยไหว้ครูบาอาจ๋ารย์เนี่ย ใจ๊สับปะรดนี่บ่ต่ำกว่าห้าสิบกว่าหัวนะเจ้า นี่ เหมาะขนาด ได้กิ๋นได้ใจ๊ ได้ไหว้ได้สา นี่ อุดมสมบูรณ์ ได้น้ำฝนแล้วก็งามงามนะเจ้า ต้นทุเรียนต้นนี้ลอเจ้า เอฟ ซี นี่ นี่ มาเล็กมาเล่นใหญ่แล้วเน่อ ฝนตกลงมา หันต้นไม้ ใบหญ้าเขียวชอุ่ม เฮาก็จื้นอกจื้นใจ๋เจ้า เอฟ ซี ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะเจ้า โชคดีเน่อนะเจ้าเนาะ ทำมาค้าขายอันใดก็ขอเจริญรุ่งเรือง ปะกั๋นคลิปใหม่เจ้า